โอ้โห สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่วิทยาบ้าพลังครับวันนี้จะเป็น challenge ในเรื่องการออกกำลังกายเพื่อที่จะฝึกซ้อมในการต่อยมวย Idol Fight Season 3ครับ
วิทย์ชนวิทย์ วิทย์ Mister Fight Channel ปะทะวิทย์สิทธิ์โค้ชนาย
พี่วิทย์จะมีการต่อยมวยยังไงก็ฝากทาง FC หรือว่าแฟนๆดอกฟ้ากับช่างเบิ้มด้วยนะครับแล้วก็ทางช่องพี่วิทย์ก็คือวิทยาบ้าพลังไว้ด้วยวันนี้พี่วิทย์ได้รับเกียรติจากทางสองท่านที่แบบ ให้เกียรติพี่วิทย์อย่างยิ่งครับที่จะมาร่วมคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือทางมิสเตอร์โททอลบุคคลนี้เดี๋ยวพี่วิทย์จะเอาให้หนักเลยครับซ้อมให้หนักเลยเดี๋ยวดูว่าท่านจะไหวไหมอุตส่าห์ให้เกียรติมาร่วมช่องกับผมและตอนนี้นะครับพี่วิทย์มีในเรื่องของสาวริงเกิลแสนสวยที่มีหุ่นดีพี่วิทย์เห็นหุ่นปั๊บเดียวพี่เห็นหน้าท้องนี้บางเลี่ยมเลยมีแบบซิกแพคด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเขาออกกำลังกายยังไงแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมานำเพื่อนๆทุกคนมาออกกำลังกายคู่กับเรานะครับว่ามีท่าออกกำลังกายอยู่ท่าหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการดึงเอาพลังงานหรือแคลอรี่ออกมาใช้ได้ดีทำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยลดหุ่นได้เร็วแล้วก็มีกล้ามเนื้อมี muscle ที่ firm ขึ้นนะครับก็ลองเพื่อนๆลองทำตามกันเดี๋ยวมาเราดูครับว่าเป็นท่าอะไรที่ต้องบอกอีกนิดนึงจริงๆแล้วท่านี้สามารถที่ออกที่ไหนก็ได้แล้วก็สะดวกสบายใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่มาแนะนำสาวริงเกิลแสนสวยก่อนว่าเป็นใครขอเชิญสาวริงเกิลครับมาเลยสวัสดีครับผม สวัสดีครับแนะนำเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อดาวค่ะ เป็นตัวแทนของสาวริงเกิลโททอลค่ะค่ะ
เหมือนอย่างที่พี่บอกไหมหุ่นดีมากเดี๋ยวน้องเขาออกกำลังกายปกติเป็นคนที่เข้าฟิตเนสมาด้วยไหมครับ
ไม่ได้เข้ามา2 ปีแล้วค่ะ
เพราะว่า
เพราะทำงานเหนื่อย
เลิกไม่ชอบ อ๋ออันนี้คือปัจจัยสำคัญเดี๋ยววันนี้พี่จะมาแนะนำท่าออกกำลังกายที่ใช้เวลาไม่เยอะ
เหนื่อย ค่ะ
แต่ช่วยในเรื่องของการฟิต firm แล้วก็ลดน้ำหนักลดไขมันได้ดี
อืม
เป็นท่าที่ช่วยเพิ่ม mass เพิ่มกล้ามเนื้อด้วย
ค่ะ
อยากรู้ไหมเป็นท่าอะไร
อยาก
เราใช้อุปกรณ์ง่ายด้วย
อะไรบ้างคะ
จริงๆเราใช้อะไรก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นยางยืดเป็นขวดน้ำเป็นกระป๋องกระแป๋งอะไรได้หมดเลย
อ่า
แต่วันนี้เราเอาง่ายๆครับเราอยู่ที่สถานที่ที่ให้เดินเล่นตรงท่าน้ำนนท์ครับทุกคนเดี๋ยวเราใช้ขวดน้ำในร้านสะดวกซื้อแล้วกันเดี๋ยวเราขอกันขวดละ2 ขวดเดี๋ยวเตรียมพร้อมก่อนไปครับ
ได้
สนับสนุนรายการโดย TOTAL เครื่องมือช่างคุณภาพ มีจำหน่ายไปทั่วโลก มากกว่า 180 ประเทศ
ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแล้วง่ายๆก็คือขวดน้ำ 1.5 ลิตรครับต้องบอกว่าหนักไหมครับ
ได้ค่ะใช้
ถ้าเอาไปทำดัมเบลอย่างนี้หนักไหม
หนักอยู่นะเย็นด้วยตอนนี้
ก็พอดี สำหรับผู้หญิงหุ่น firm ครับยังบอกว่าหนักเลยแต่เดี๋ยวเราจะมาเล่นที่เราเรียกว่า compound นะครับใช้กล้ามเนื้อมัดหลายๆมัดนะครับของร่างกายมันจะทำให้เราดึงเอาไขมันดึงเอาพลังงานมาใช้ได้เร็วขึ้นและเยอะขึ้นจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกอะไรลดน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อครับจะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยดูฟิตและ firm มากขึ้นพร้อมแล้วครับมาค่ะเตรียมพร้อมอุปกรณ์มาด้วยกันพร้อมเรามาเลยครับหนึ่ง มาลงขึ้นบิด ทำพร้อมๆกันนะครับมาเอาลง มาดันขึ้น2 19 20โอเค relax ครับวาง relax แป๊บหนึ่ง ต้องบอกว่าท่าพวกนี้เราเรียกว่าท่า compound นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการเอากล้ามเนื้อมัดใหญ่คือต้นขาก้นสะโพก แล้วก็ดึงเอาแคลอรี่เอาพลังงานในร่างกายเรามาใช้ได้ดีแล้วก็ upper เรายังได้หัวไหล่ สมมติหัวไหล่คนที่ไม่กระชับหรือไม่แข็งแรงก็สามารถที่จะเล่นท่านี้พร้อมไปกันได้จริงๆแล้วมันเป็นท่า basic ง่ายๆครับทุกคนสามารถที่จะเริ่มต้นเล่นไปด้วยกับเราได้เนาะอย่างของน้องเองก็ทำแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ยากอะไรเนาะกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนอย่างแขนเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กมันต้องใช้เขาเรียกอะไรท่าเล่นต่างหากไปโอเคสำหรับท่านี้พี่ก็บอกว่าแนะนำเลยครับว่าใครที่ต้องการดูแลรูปร่างหรือว่าต้องการที่จะ ลดน้ำหนักลดไขมันนะครับลองเอาไปใช้ดูจริงๆการออกกำลังกายแบบลดน้ำหนักมีอยู่2ส่วน cardio กับ weight training ทั้ง2กลุ่มเนี่ยสามารถไปด้วยกันได้หรือว่าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดคุณทำถึงพอมันก็สามารถที่จะทำให้กล้ามเนื้อไขมันของเราเนี่ย กล้ามเนื้อเยอะขึ้นไขมันน้อยลงแต่เมื่อกี้เห็นน้องริงเกิร์ลบอกว่า อยากได้กล้ามเนื้อแขนกระชับ อันนี้ขออีกท่าหนึ่ง ดัมเบลเตรียมพร้อมครับยืนห้อยแขนอย่างนี้ครับอันนี้เอามาเป็นดัมเบลแทนเลยสามารถประยุกต์ใช้ได้พร้อมกันเอาขึ้นเปิด หายใจออก เอาลงหายใจเข้า ได้นะครับมาหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า พี่วิทย์ให้ดูด้านข้างนะครับ ท่านี้ก็สำหรับคนที่ใช้ขวดน้ำที่บ้านสามารถออกกำลังกายที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้นะครับก็ได้ในเรื่องของการบริหารกล้ามเนื้อ biceps หน้าแขนแล้วสำหรับผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องของท้องแขนถ้าเกิดมีน้ำหนักหน่อยหรือมีเนื้อหน่อยจะเกิดอะไรขึ้น ท้องแขนไม่กระชับใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้น้องริงเกิร์ลดู ยกต้นแขนมาถือขวดน้ำ รักแร้ลกหน่อยนะครับแล้วก็ดันขึ้น ประมาณนี้ ประมาณนี้แค่นี้เอง ของน้องริงเกิร์ลลองทำดูก็ได้ครับลองนั่น เราจะรู้ว่ามันกระชับลองดูตั้งแขนไปแล้วบีบใช่ช้าช้าช้าๆพยายามรู้สึก control มาให้ดี control เอาลงหายใจเข้าดันขึ้นหายใจออกเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณต้นแขนถูกต้องครับผมเอาลงหายใจเข้าดันขึ้นหายใจออกประมาณนั้นง่าย
ก็จะรู้สึก
ๆกระชับขึ้นทำสัก3หรือ4เซตครับแล้วเซตหนึ่งสักประมาณ 12-13 ครั้งเหนื่อยไหม
เหนื่อย
ต้องบอกว่าการออกกำลังกายแบบนี้ครับต้องใช้ระยะเวลาการสะสมเนาะต้องทำอย่างเป็นประจำเพื่อทำให้กล้ามเนื้อเรารู้สึกเคยชินหรือคุ้นชินกับลักษณะการออกกำลังกายแล้วเราก็จะไม่เจ็บระบมในวันรุ่งขึ้นคืออย่างบางคนหักโหมเกินไปในวันเดียวนะครับที่เราไม่ได้เล่นมานานๆแล้วเราหักโหมเลยมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ใช่กล้ามเนื้อ
เขาเรียกว่า overtraining overtraining ก็คือการหักโหมมากเกินไปจนกล้ามเนื้อมันเกิดการปวดระบมไปหมดในวันรุ่งขึ้นก็คือเราไปทำงานอะไรหรือว่าทำกิจกรรมอะไรไม่ไหวอันนั้นก็คือพี่วิทย์ฝากไว้ว่าอย่าหักโหมครับพยายามค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปเนาะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าพยายามหักโหมเดินสายกลางแต่ว่าอาศัยความชอบแล้วก็ความสม่ำเสมอวันนี้ก็ขอบคุณน้องริงเกิร์ลเดี๋ยวเราจะมีน้องริงเกิร์ลอาจจะไปร่วมเกมในเทปต่อไปแล้วกันฝากติดตามชมเชียร์น้องด้วยอย่าติดตามชมครับ
พี่วิทย์